บันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยก็ขยับขบวนนะครับเพื่อให้ขบวนต่างๆเข้ามานะครับตอนนี้
ปาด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 พี่น้อง เฮ็ดหน้าอยู่ จักปีจังสิได้ขนาดนี้ครับ
ก็ได้ยินเสียงพื้นๆนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ เข้าเข้า บุญกุ้มเขาใหญ่เห็นไหมครับ อยู่นี่บ่หน่อยเด้นี่ ขนาด Winya พาเที่ยวนะครับเฮ็ดหน้าได้ร้อยกว่า ก็ยังบ่หลายปานนี้นิดเดียวในเมืองดูอันนี้เบิ่งดูนี่บ่ต่ำก็รวมพันนะครับ พันถุงนะครับ เป็นพันพันถุงนะครับ ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ มาเริ่ม หลังจากคลิปที่แล้วพี่น้องไปเบิ่งล่ำบวงสรวงมีการบวงสรวงจากนายอำเภอแล้วก็
นะ
หน่วยงานราชการหลายๆหน่วยนะครับเนาะ
ขอความร่วมมือนางรำทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็มา
นอกจากภารกิจส่วนตัวท่านอยู่ในบริเวณนะครับ
จุดที่นาโลก นาอำเภอนะครับเนาะนาอำเภอ
เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับพนักงานของเรา
ผมบรรยากาศนะครับบรรยากาศในตรงนี้นะ
หรือ นะครับบริกรของเราจะไป
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขบวนแห่ต่างๆนะครับ
เสิร์ฟหน้าใหม่
ก็มี
นะครับ
ประชาชนมาถ่ายรูปไปที่เลือกเห็นว่าปลาปลาปลาตะเพียนติ
อ่านะครับเนาะนะครับเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะสักครู่นะครับ
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเห็นว่าอยู่หน้าอำเภอเลยครับด้านอำเภอ
ท่านประธานในพิธีของเรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยว จะไปเบิ่งข้างในครับ เบิ่งข้างใน
ท่านไกรสอนคอนสลา
ไปร่วมไปร่วมไปร่วม
นะครับก็จะเดินทางมาถึงบริเวณงานนะครับช่วงท่านบันทึกภาพเรียบร้อยแล้ว
โอ้ปลาดินได้เสยนะพี่น้อง
นะครับก็ อยู่จุด ใน
อากามีประชาชนมาร่วมงานมากมายเลยพี่น้อง
ในส่วนของแต่ละท้องที่แต่ละตำบลของตัวเอง
สุดยอดเลยนะครับ ประชาชนมาร่วมงานมากมายเลย
นะครับ อ่าในขณะนี้นะครับคือขบวนของอ่าบุญ
นะครับ พาไปเบิ่งขบวนแห่นะครับขบวนแห่ที่แห่มา
พระเวทมหา มหาชาตินะครับซึ่งตำบลนาคำนะครับทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับร่วมกับทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านกำนันอุดรจามปัญญาหรือท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาคำ
นายกครับนายก
ท่านพรรัชนีนะครับศรีสุทธะนะครับก็ได้ร่วมกับกับพ่อค้าประชาชนในเขตพื้นที่ของตัวเอง
นายกก็มาถ่ายรูปนะครับ ค่ำแล้วพี่น้องขบวนแห่ยังอยู่หุ่นอยู่เลยขบวนแห่ยังอยู่หน้าอำเภออยู่เลยนะครับพระท่านเข้ามาหอดเลยหลายๆขบวนนะครับ
นะครับวันนี้ เรา ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านสิริวัฒน์พินิจพานิช
สุดยอดนะครับเอาเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิพาเบิ่งขบวน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเดินทางมาเป็นประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดติดราชการนะครับ
ขบวนแต่ละขบวนแต่ละตำบลนะครับมีจักตำบล นะครับ
ขบวนต่อมานะครับกำลังขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับกำลังขับเคลื่อนมาเรื่อยๆก็ถือว่า
บุญกุ้ม
เป็นขบวนที่สร้างความ
ก็โมกุ้มไอ้กลุ่มตัวกุ้มเนี่ยกุ้มข้าวใหญ่ครับ
สนุกสนาน นะครับคลื้นเครงนะครับแต่ความสนุกสนานคลื้นเครงนั้นแฝงด้วยการรักษาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามของชุมชนชาวอีสานของเราไว้นะครับก็ถือว่าขบวนแต่ละขบวนนะครับมีความหมายสื่อถึงนะครับประเพณีสื่อถึงวิถีชีวิตแต่ละชุมชน
นะครับ เห็นป่ะครับแต่ละขบวน แต่ละขบวนมีขบวนอย่างแน่ ครับตำบลอย่างแน่ไหมครับแต่ละอำเภออย่างแน่ครับ
นะครับสื่อถึงประเพณีดีงามเมื่อประเพณีดีงามสร้างสรรค์มาเป็นเวลานานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการเป็นวัฒนธรรมโอ
ท่านสจฟุกนะกระมา เป็นขวัญใจของประชาช้น
ยขอบคุณครับมีน้ำเย็นๆกินแล้ววันนี้
อำเภอเขมรัฐนะครับคือท่านสจฟุกนะ นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยครับงาน
อ่า
เนี่ยครับแต่ละงานที่มาแห่อยู่ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอแล้วนะเป็นลักษณะแบบ
อ่านี่ลำเลียงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขบวนอาจจะแซงขบวน <laughs> เป็นขบวนนะครับ
ก็ติดตามนะครับ
บุญบั้งเกี่ยวกับวิถีชีวิต
อำเภอเขื่อนรัตนะครับมีตำบลเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ของชุมชนของเรา นะครับก่อนที่จะลง
ตำบลศรีสุขสำราญนะครับ
การทำการเกษตรทำไร่ทำนาของวิถีชีวิตของชาวอีสานของเรานั้นต้องมีการขอฟ้าขอฝน
ตำบลนาคำ นาคำ
ขอเต้าฝนหนกก็ขอฟ้า
ตำบลทุ่งโป่งนะครับ
นะครับให้ตกต้องตามฤดูกาล
บ้าน Winya นะครับตำบลทุ่งโป่ง
มีการจุดบั้งไฟ
นะครับตำบลบ้านดง
เพื่อที่จะให้ส่งถึงพญาแถน
นะครับ
ที่ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลฉะนั้นแล้ว
ตำบลโคกสูง
ในตำบลบ้านดงนะครับก็ได้
ตำบลเขื่อนรัตน์
สร้างสรรค์ สิ่งดีๆสิ่งงามๆก็คือ
แสดงว่าเขาเจ้ามีหลายตำบลนะ สำราญนะครับ
บุญบั้งไฟนะครับเห็นว่าการจันลงการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามของเรานะครับสร้างความภาคภูมิใจในเขตอำเภอพระของเราเป็นอย่างยิ่งนี่คือความภาคภูมิใจ
นาคำ เอาเขาจะมาร่วมแบบใดก็ติดตามนะครับ ตะเวนกำลังรับ
เอาผมก็ยังมากกันเนาะคือการเดินแบบเลย
ภูเขาครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลย
<laughs> เออว่าเป็นสิ่งเดินแบบที่ ได้เดินแบบแล้ว อ่านะครับก็ถือว่าขอไปนะครับบุญบั้งไฟอาจจะ มีความ สูงหรือว่าอาจจะมีขบวนยาวนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้สมประกอบนะครับกับขอบคุณมากครับ ใบไม้ขอพึ่งโอ้ใบไม้พอบาน
ครับขบวนลำเซิงครับโอ้แน่นอนครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองขอนแก่นมิตซูไททันสีบอล
สวยงามเลย
นะครับขอพึ่งจอจาน เก้าขอนแก่นที่จอดบริเวณนะครับขอความร่วมมือขณะนี้ยางรถของท่านแฟบแล้วครับ ขับเคลื่อนเลยครับเพราะว่าเตะบอลไม่ได้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อันนี้ขบวนนะครับโอ้ยลูกหลานไฟเป็นผ้าแดงนั่งไงระวังตกนะลูกอันนี้ขบวนของ อ่า ตำบลบ้านดงนะครับโดยท่านกำนันเชื่อใจฐานะและก็จ่าสิบเอกรุ่งศักดิ์เลขกันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงพ่อค้าประชาชนในเขตตำบลบ้านดงกำลัง นำวิถีชีวิตนำประเพณีนำวัฒนธรรมอันดีงามของเราชาวอีสานก็มาสู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ขบวนอ่า แต่ละตำบลนะครับก็สิเริ่มเข้ามาทยอยเข้ามานะครับ
เอามีความสนุกสนานนะครับปรบมือให้กำลังใจกับตำบลบ้านดงอีกสักครั้งนะครับขอบคุณมากครับโอ้ล่ำออกหน้าคักแต่น้อน้อยไส้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนี่คือความสนุกสนานนี่คือการจรรโลงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงนางรำทุกท่านนะครับนางรำทุกท่านเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่เหลือบากว่าแรงท่านทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็มาอยู่ในบริเวณนะครับเพราะว่าท่านประธานในพิธีขณะนี้ก็ใกล้ที่จะเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว นะครับขอฝากประชาสัมพันธ์โอ้โหสวยงามมากนะครับ อ่าอ่า ขบวนต่อต่อมาก็พยายามขับมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือความสนุกสนานนะครับในความเป็นอำเภออุบลรัตน์ของเราในการเฉลิมฉลองก่อนที่จะถึงกึ่งศตวรรษ ห้าสิบ ปี ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับของอำเภออุบลรัตน์ของเรา นี่คือความภาคภูมิใจนะครับ หก ตำบล เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน วันนี้เรารวมเป็นหนึ่งเดียว คือความเป็นพลเมืองของอำเภออุบลรัตน์นี่คือความภาคภูมิใจจริงๆนะครับ เราได้ อาศัยพื้นที่ในการดำเนินชีวิต นะครับของตนเองภายใต้การดำเนินชีวิตของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับก็ถือว่างานทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างกิจกรรมครั้งนี้บ่งบอกเพื่อสื่อถึงนะครับประเพณีจารีตประเพณีอันดีงามเพื่อที่ให้บุตรหลานของเรานะครับจำลงไว้ เหมือนได้นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าถ้าเราไม่จำลงรักษาไว้แล้วขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามก็ย่อมสูญสลายไปเหมือนพระธิวานะครับยุ่งย่างต้นล่ำสูงสุดฟอนอประสานก็ไหวยั่งเจ้าจะเล่าศูนย์คุณดังคำสอนเจ้าสมบัติสูงทรงสูงว่าสอนต่อไหวบ่มีมือจอเฮาเหมือนเช่นกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับที่เราจันลงสร้างสรรค์มานะครับก็สร้างความ ตื่นตาตื่นใจกับทุกท่านอย่างดีนะครับ
ค่ะ ทางพี่สมัยโยนโยนไมค์มาแล้วค่ะท่านผอสมัยคะ ท่านผอสมัยคะ
ตำบลโคกสูงครับบุญกฐินเป็นบุญกฐินหมายถึงประเพณีบุญกฐินนะครับ แต่ละตำบลสิมีประเพณีเข้ามาร่วมนะครับ
ขุนไทยสงฆ์และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในเขตตำบลโคกสูงนะคะรวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรและนางรำจำนวนหนึ่งร้อยคนค่ะ
โอ้กำนันเพิ่นนำทีมเลยนะครับนำทีมโอ้ตำบลตุงโปง นะครับเป็นบุญ แห่สงกรานต์นะครับตำบลตุงโปงกับเป็นตำบลแห่สงกรานต์กำลังเข้า ตำบลเป็นตำบลที่พิท้ายหมู่เลยนะครับพิท้ายหมู่เลยนะครับนะ
ครับ เมื่อสักครู่นะครับได้รับการประสานนะครับจากด้านหลังเวทีนะครับบอกว่านางรำจะขอซ้อมก่อนใช่ไหมครับผม
ครับกำลังเข้า ประเพณีสงกรานต์นี่ กะสิฮอดนี่นะเมษานี่แหละครับเมษานี่สิฮอดนี่
เดี๋ยวจะให้ซ้อมก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับเป็นรอบซ้อมนะครับ
การแต่งตัวก็แต่งตัวแบบ แบบ
ก็ตอนนี้นางรำที่มาถึงแล้วนะครับก็เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะซ้อมก่อนหนึ่งรอบนะครับ
สงกรานต์นะก็คือแบบนี้ นะครับ ก็คือมีการ
ก่อน
ค่ะ
เสีย
พิธีจริงนะครับ
ที่ที่กำลังเข้ามานี่ก็คือจากตำบลทุ่งโป่งนะคะเป็น
นะครับ ม่วนซื่นม่วนแซวเลยเห็นปะสงกรานต์
ประเพณีบุญเดือนห้าบุญสงกรานต์นะคะ
ประเพณีสงกรานต์เห็นไหมครับ
ซึ่ง เป็นประเพณีที่
เออ
ตอนนี้
แต่ว่ากระมวลเฮฮาปาร์ตี้นะครับเห็นปะ
เป็น ที่นิยมนะคะของคนไทยแล้วก็มีคนไทยในต่างประเทศนะคะก็จัดประเพณีสงกรานต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
การนี้คือประเพณีสงกรานต์ก็จะเสียแบบนี้นะครับ
อ่าเห็นไหมคะนะ
แห่แห่สงกรานต์พูดนะโอ้ยเสื่องเสื่องครับเสื่อง
ขบวนแห่ก็มีการ นะคะ สาดน้ำกันแล้วนะคะให้ชุ่มฉ่ำตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงแต่ว่าอุณหภูมินี่
ตำบลทุ่งโป่งคือ คือคักเอา เห็นบ่
ปีนี้คาดว่าจะสูงมากนะคะ แล้วก็ คงจะได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ
ใช่ครับคือปีนี้นะครับประกาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวในวันนี้นะครับวันที่
พวกแหละมีกองยาวพร้อมครับตำบลทุ่งโป่งนะครับนะ
ยี่สิบสอง นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็คาดว่าอุณหภูมิจะสูง
เข้าสนามสู่สนามแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการจัดระเบียบ
ถึงสามสิบห้า
นะครับ
องศาเซลเซียสด้วยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ
โอ้นี่อนุรักษ์ยังอนุรักษ์ของยาวไว้นะครับตำบลทุ่งโป่ง
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
ยังมีการ ของยาวยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับนะ
เรา ต้องดื่มน้ำมาเยอะนะคะ เพราะว่า
โอ
อาจจะเกิดภาวะฮีทสโตรกได้นะคะ
้แน่นอนว่า
เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ภาวะขาดน้ำอย่าง
โอ้แน่นอนเลย
เฉียบพลันนะคะ ฉะนั้นใครที่ดื่มน้ำน้อยอยู่แล้วปีนี้นะคะดื่มน้ำให้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเป็นการป้องกัน
อ่าสุดยอดสุดยอดนะครับอ่ะ เป็นอันว่า
การเกิดภาวะฮีทสโตรก
เขาในสนาม งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้
ในอำเภอบนรัฐเรานะครับก็จะมาบันทึกภาพด้วยนะครับ
ของกินอยู่นี่บ่หน่อยเด้ครับ
หนึ่งปีเราจัดหนึ่งครั้งนะครับกับบุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับแล้วก็ของดีอำเภอบนรัฐของเรานะครับซึ่งสำหรับปีนี้นะครับเป็นปีพิเศษนะครับ
มีคูยางนะครับมีคูยาง มีคูยางครับของกินอยู่นี่ ผ่าเมียไหมผ่ามี
เราได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งสนับสนุนถึง
นะครับ เจ๊เกี้ย ครับผม ครับผมครับผม
สามแสนบาทนะครับซึ่งนำโดยท่านดรครับแล้วก็บริษัท
ท่านนายกท่านนายกมาเลยครับ นะครับ โอ้ถูกโป่งก็แน่นอนเด้อ
พีที ที อี พี Limited นะครับนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็
โคกสูง ตำบลบ้านดง
ทุกองค์กรนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับการจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอบนรัฐประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตำบลทุ่งโป่ง โอ้ย
นี้นะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
กุ้งใหญ่
เรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้ทราบว่าท่าน
โอ้โคกโคก ตำบลก็จะโคกใหญ่ๆครับ
ได้บรรยากาศด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ
ครับพี่น้องก็
นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขบวน ทุกตำบลก็ได้เข้ามา
สำหรับนางรำนะครับที่จะทำการฝึกซ้อมนะครับขออนุญาตได้ตั้งแถวไว้รอเลยนะครับตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านประธาน
สู่ ลาน นะครับลานนาอำเภอนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอ พิธีการนะครับรอพิธีการนะครับ
นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นจะเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ
ตะเวนกำลังสิรับ ภูเขานะครับตะเวนกำลังรับภูเขา
นางรำ
ครับหลังจากแห่มาแล้วก็เมื่อยนะครับ แล้วก็บวชมาก็เมื่อยนะครับนะก็เลยมาชุมนุมกันอยู่ที่หน้าอำเภอนะครับ ก็ด้านในอำเภอก็ยังมาพบปะประชาชนนะครับนายอำเภอ
นะคะได้ช่วยดูแล
ยังมาพบปะประชาชนแล้วก็
ด้านข้างของนางรำด้วย
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆ ท่านนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับเพิ่นก็มาพบปะประชาชนที่มาเที่ยวงานแล้วก็
บนพื้นที่ที่เรา
นะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ Winya วานะครับ มันก็ดีนะครับ
ครับก็ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง
นางเราเราพร้อมหรือยังครับ
บรรยากาศแบบนี้นะครับนะครับบรรยากาศ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
นางรำสวยๆงามๆอยู่ไหนเข้าห้องน้ำกันมาหรือยังครับ
เออสิมีการล่ำอยู่นะครับเดี๋ยวข้าเจ้าสีล่ำอยู่นะบรรยากาศแบบนี้นะครับนะ
นางรำ นะครับอยู่ไหนเชิญครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เราแสดงออกถึง
บรรยากาศแบบนี้สวยงามนะครับบรรยากาศพิเศษนะครับนะ
นะครับ
ดีพระเกียรติยศสูงยิ่ง แห่งพระราชวงศ์จักรี ผ่านการแสดงเทิดพระเกียรติชุด สารหักถวายพ่อหลวง เหนือเกล้าชาวอีสาน บัดนี้จักได้เวลาอันเป็นมหามงคล จึงได้นำทุกท่านเข้าสู่การแสดง
ดูข้างหน้าครับดูข้างหน้าไปเรื่อยๆดูสวยงาม
ณ บัด
โอ้ยคือมีแต่พวงงามแต่นอกบันนี้เนาะยิ้มกับสวยๆยิ้มนะครับยิ้ม ปรบมือให้กำลังใจในการซ้อมด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ แต่นายกหมูคือคักแต่น้อ นะ เพลงเทิดพระเกียรตินะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเพลงแรกนะครับ จัดแถวไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับจัดแถวไปด้วยนะครับในการฝึกซ้อมเรานะครับ
ผ้าไหมพร้อมเพรียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน พสกนิกรชาวไทยรักมั่นน้อมใจร่วมกันถวายพระพรทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราชขอน้อมอภิวแบบอย่างของราษฎรชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญมหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไทยแต่ต้องสรรเสริญพื้นพระสุธาที่พระองค์ดำเนินขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นบุญล้น ของคน ทั้งพ้องดังแสงเรืองรองส่องมา สูง ชาวไทย ทุกทิศ ทั่วท้องธานี ทุกทุกชีวิน ปลาบปลื้ม ดี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพรเราชาวนคร ขอนแก่นยินดี น้อมเทิดไทยวงพระจักรี จะทำความดีถวายพระองค์ ขอนแก่นดินแดนผ้าไหมพร้อมเพรียงดวงใจทรงเป็นแบบอย่างของราษฎรชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญมหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไทยแซ่ซ้องสรรเสริญพื้นพระสุธาที่พระองค์ดำเนินขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ครับจบเพลงแรกนะครับเพลงต่อไปนะครับลำเดินเฮ้าดอก
พื้นทะลา ใหญ่กวง ทะเลสาบแห่งอีสาน สวยตะการบางแสนสองเขื่อนพ้องนีบน้ำเขา องค์ภูมิพลเจ้าขนานงามบัญเชิญเสือ สมเด็จองค์เจ้าฟ้า กัญญาราชเขื่อนอุบล เดโน พี่น้องเอ๋ย ชมสถานท่องเที่ยวพักผ่อน เชิญมาย่อนจิตใจอารมณ์ วันเกิดอุบลรัฐงามสมใครมาเชยชมชมชื่นอุรา มาเถิดนาอยู่จังหวัดขอนแก่น สุดเขตแดนอุบลรัฐอำเภอขาม สวยเด่น เป็นหนึ่งใน
ลอกการบ้านผู้ข้างหน้าโดดครับลอกการบ้านไปโลด
สยามควรทุกเขตห้ามขอเชิญแวะชม
ผู้ลอกเก่งกว่าโมคือนายกหมู บทตอนหันหลังนี่ที่หลอกน้ำไผ่พวก
มาเด้อองค์ควรใช้อายเบาทั้งผู้สาวทั้งน้อยลอยเล่นแม่ละที เอาหานี่ฟังเด้อท่านที่มายามอุบลรัฐบ่าวคนงามที่เราฟังตั้งลำปอน แต่ก่อนเรียกช่องมากี เป็นอดีตตำนานขานมา ลำน้ำพองกันเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าส่องแสงโสภาชาวประชาสุขใจ มีองค์หลวงพ่อขาวพระใหญ่ และเห็นแต่ไกลตั้งอยู่บนยอดภู สวยสุดวัดภูพระบาทงามรู้นมัสการขึ้นสู่ขอเชิญบูชา มามาลา กันยาหูพองที่พาลอเลียบขึ้น บันไดนาคผู้พัน เจ้ายาขาดมีทิวทัศน์สวยงามปูชนียสถานผู้พันคำให้จำไว้ อุทยานท่องเที่ยวก็อยู่ไกล ขอเชิญแวะไป ภูเก้าภูพันคำ ธรรมชาติทิวทัศน์งามล้ำสมชื่อคำคนเขาเลื่องลือ บางแสนสองมาลิ้มลองปลารสเด็ด เชิญรับเสด็จเจ้าฟ้าจักรี บุญบั้งไฟจัดขึ้นทุกปี เจ้าเขื่อนสุขียินดีท่านมา ยาตาไอที่ทาของลำ แดนสุรีคำคอย คำคอยที่คอยเจ้าเบิ่งชม หัวดอกลม เบาเขื่อนเมืองอีสานอุบลรา
โอเคครับเราได้เรียนเชิญไปแล้ว
ครับพี่น้องความม่วนซื่นนั้นยังมีอีกเยอะนะครับ
นะครับเข้าประจำที่เพื่อที่จะรอรับท่านประธานนะครับ
คืนนี้นะครับ ยังมี
ส่วนทำหน้าที่ผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก็ขอ
มหรสพมากมายเลยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ส่งมอบหน้าที่ให้ท่านผออัศนัยผอวิ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่สามมื้อนะครับ
ภาทิพย์เป็นลำดับต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อสมัยเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้ค่ะเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน